อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์เกษมสันต์
คุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณอิสรีคุณเมียพัฒน์ครับและท่านผู้ฟัง คลื่นอสมททั่วประเทศนะครับ
เสียงสดใสเช่นเคยนะคะวันนี้อาจารย์ขา
ค่ะ
Cyber Monday นี่ต่างกับ Black Friday ยังไงคะ
คือวันนี้ครับวันนี้เลยเป็น Cyber Monday
ค่ะ
ครับคือต้องเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนี้ครับ Cyber Monday นี้ต้องพูดว่าทั้งหมดเนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่อคุณสุภาพสตรีโดยเฉพาะเลยนะเพื่อการช็อปโดยเฉพาะเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้มันก็ร้อยเรียงอันนี้ขอย้อนประวัติหน่อยมันร้อยเรียงมาตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาเราจะได้ยินคำว่า
ค่ะ
Thanksgiving Day ก็คือวันขอบคุณพระเจ้ากันค่อนข้างเยอะ ใช่ไหมครับต้องบอกวันนี้ที่ไปที่มาเนี่ยมันไปกำเนิดในสหรัฐก่อนนะครับท่านผู้ฟังครับก็คือช่วงแรกๆที่คนอังกฤษเขาอพยพไปตั้งรกรากใหม่ในที่อเมริกาในสหรัฐเนี่ยก็บอกว่าคือคือหนีตายไปเสี่ยงตาย
ค่ะ
นะครับพอไปอยู่ตรงนั้นปั๊บก็เริ่มทำการตั้งรกรากทำการเพาะปลูกนะครับเลี้ยงสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วพอผลผลิตเป็นปีแรกออกมามีผลผลิตทั้งพืชพันธุ์ธัญญาหารออกมาก็แปลว่ารอดตายแล้วถูกไหมครับ รอดตายแล้วถูกไหมครับเขาก็มีการเฉลิมฉลองกัน
ค่ะ
นะครับมีการเฉลิมฉลองกันก็เรียกว่าเทศกาลขอบคุณพระเจ้าอันนั้นก็คือวันพฤหัสสุดท้าย
ค่ะ
ของเดือนพฤศจิกายนนั้นก็ไปเริ่มที่อเมริกาเพราะฉะนั้นไอ้วันขอบคุณพระเจ้าเนี่ย คนประเทศอื่นไม่ค่อยมีกันนะนะยกเว้นว่าจะมาปาร์ตี้เฉลิมฉลองสนุกสนุกหรือคนอเมริกันไปอยู่ที่ไหนก็เอาประเพณีไปด้วยก็ต้องบอกว่าเริ่มจากจากประเพณีตรงนั้นนะครับเป็นสิ่งที่ที่ทำกันมาเรื่อยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเป็นทางการนะครับแต่ส่วนไอ้การที่ตำนานการกินเทอร์กี้หรือไก่งวงเนี่ยคุณอิสราคุณอิสรีคุณพิยพัฒน์ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มมาจากว่าคนอังกฤษที่ไปเนี่ยเขาเห็นว่าคนชั้นสูง ในสหราชอาณาจักรเนี่ยเวลาเฉลิมฉลองอะไรกันเนี่ยเขากินเขากินห่าน
อืม
ห่านนี่ถือเป็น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 สัตว์ปีกที่แพงแต่พอไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ยห่านไม่มีอ่ะก็มีแต่พวกนกพวกไก่งวงอะไรทั้งหมดตอนนั้นสมัยนั้นก็เรียก turkey หมด นะครับจากการเฉลิมฉลองก็ประยุกต์จากจากห่านจากอะไรเนี่ยมาเป็นพวกนกเป็นพวกไก่งวงแต่ตอนหลังก็ชัดเจนมากขึ้นว่าเป็นไก่งวงนะครับจนกระทั่งถึงปี สองพันสี่ร้อยหก พ.ศ. นะครับ สองพันสี่ร้อยหก ซึ่งสมัยนั้นประธานาธิบดีสหรัฐชื่ออับราฮัมลินคอล์นก็ประกาศให้วันขอบคุณพระเจ้านี่เป็นเป็นมันมันหยุดเป็นทางการไปเลย
ค่ะ
นะครับก็เฉลิมฉลองกันเรื่อยมาเรื่อยนะครับทีนี้พฤหัสสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันใกล้อะไรมันก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วเนาะเป็นถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็บอกว่ามี holiday mood แล้วคนรู้สึกว่าอยู่ในช่วงอารมณ์อารมณ์เข้าวันหยุดแล้วไม่อยากทำงานแล้วแล้วก็ถ้าคนยุโรปเนี่ยท่านผู้ฟังครับก็ช่วงคริสต์มาสก็ถือเป็นวันหยุดสำคัญของเขาก็ถ้าเป็นบ้านเราก็ประมาณตรุษจีนครอบครัวต้องกลับไปเจอกันซื้อของขวัญของขวัญให้กันนะครับธุรกิจ
อืม ค่ะ
ธุรกิจทั้งหลายของอเมริกันก็เลยคิดว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยพอวันขอบคุณพระเจ้าวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยครอบครัวเขาต้องกลับไปเจอกันอยู่แล้วรวมกันอยู่แล้วก็ว่างแล้วไม่มีอะไรแล้วก็ส่วนใหญ่พอพอทานอาหารเย็นด้วยกันคืนวันพฤหัสเนี่ยวันศุกร์ก็ว่างแล้วก็เป็นวันหยุดหมดแล้วเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ทำอะไรดีก็ก็ใช้กลยุทธ์หลอกล่อคนให้ออกมาช้อปปิ้ง แต่ก็เลยเรียกว่า Black Friday ขึ้นมานะครับว่าเป็นว่าทุกร้านค้าเนี่ยจะมาลดราคากันกระหึ่มไปหมดเพื่อให้คนออกมาช้อปปิ้งก็เรียกว่ากระตุ้นอารมณ์ซื้อ
ค่ะ
ประมาณ เดือนไม่ถึงเดือนดีก่อนวันคริสต์มาสเลยละกัน
ค่ะ
นะครับที่เรียกว่า Black Friday เนี่ยชื่อมันอาจจะไปพ้องกับหุ้นบ้างอะไรบ้างที่เวลามันตกหนักๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
Black คำนี้เนี่ยคุณอิสรีคุณพิพัฒน์ครับ เขาบอกว่าก็คือร้านค้าที่มันทำท่าจะจะเจ๊งเนี่ยเวลาเราจะเจ๊งเวลาบัญชีไม่ดีเนี่ยเขาเรียกตัวแดงมันขึ้นใช่ไหมครับบรรทัดสุดท้ายมันตัวแดงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
อืม
Black Friday เนี่ยคือเป็น Friday ที่ทำให้บัญชีงบดุลของร้านค้าเนี่ยมันเป็นตัวดำคือมีกำไรขึ้นมา
อืม
ค่ะ
ก็เลยเรียกว่า Black Friday ขึ้นมาก็ช้อปปิ้งกันก็ก็ก็เป็นตำนานก็เริ่มขึ้นมานะครับก็ตำนานก็ เรียกได้ว่าอะไรอ่ะก็เริ่มช้อปปิ้งกันเป็นเรื่องเป็นราวไปนะครับต่อมาเนี่ย พอ Black Friday ช้อปปิ้งช้อปปิ้งแล้วตอนหลังมันเป็นโลกไอทีมากขึ้น นะศุกร์วันศุกร์ช้อปปิ้งไปแล้วส่วนใหญ่ก็ยาวมาแล้วนะฮะเสาร์อาทิตย์พอวันจันทร์ก็บอกเอาอีกทีแล้วกันกระตุ้นอีกรอบนึงเป็น Cyber Monday คือวันเนี้ยครับพฤหัสที่แล้วเป็นวันขอบคุณพระเจ้าวันศุกร์เป็น Black Friday วันนี้เป็น Cyber Monday Cyber Monday คือวันที่ธุรกิจร้านค้าบนออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยจะลดราคากระหน่ำต่อเนื่องกระตุ้นอารมณ์ซื้อเรียกว่าในเมื่อจุดติดแล้วอารมณ์ซื้อของคนเนี่ย Cyber Friday ก็ลุยกันต่อไปเลย
ค่ะ
อืม
นะครับอันนั้นก็ก็ก็เป็นเป็นภาพรวมๆว่าใน สามสี่ วันเนี่ยสังคมอเมริกันเขาทำยังไงแต่ในส่วนวันขอบคุณพระเจ้าเนี่ยคนทวีปอื่นๆอาจจะไม่ค่อยตามเท่าไหร่นะครับยกเว้นคนอเมริกันย้ายไปอยู่แต่ว่าในเรื่อง
อืม
Black Friday เอ่ยในเรื่อง Cyber Monday เอ่ยเนี่ยหลายประเทศในยุโรปก็ทำตามบ้างเพราะถือโอกาสก็เหมือนกับกลยุทธ์ทางธุรกิจนะครับก็ถือโอกาสลดราคาไป
ค่ะ ค่ะ
โอ้แต่ว่าเวลาเวลาลดนี่เขาลดกันกระหน่ำจริงๆ
ตัวเลขล่าสุด
โอ้โหลดเยอะจริงอะไรจริงนะคะ
นะคะโหแบบ คนนี่แน่นแบบว่าต้องไปต่อคิวตั้งแต่บางคนต่อคิวตั้งแต่กลางคืนหรือว่าเช้าเช้ามืดอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับ
เพื่อจะไปต้องไปแย่งกันอยู่เหมือนกันนะคะไปค้นไปรื้อกันอยู่บางทีว่ามันเป็น clearance ที่แบบถูกมาก
ค่ะคือส่วนใหญ่สินค้าที่ขายดีก็จะเป็นสินค้าพวก
คือต้อง ใช่
luxury goods หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ปกติมีราคาค่อนข้างสูงด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าคนรู้สึกว่าช็อปแล้วอาจจะแบบคุ้มค่า
ค่ะ
ยุโรปนี่ก็ทำตามสหรัฐนะคะ ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาก็มี Black Friday เหมือนกัน ก็สินค้าที่ลดก็ลดไปอีกนะคะ คนอเมริกันมาถึงก็ถามมี Black Friday ไหมที่นี่นะคะ ก็ปรากฏว่ามีเหมือนกันนะคะ
ครับก็คุณอิสรีไปสวิตมาก็คงจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ
อิตาลีมี outlet นะคะอาจารย์คะแล้วก็มีคุณป้าท่านหนึ่งนั่งนั่งรถโค้ชรถบัสไปติดกับดิฉันเนี่ยนะคะเขาก็ถามบอกว่าที่
ครับ
outlet เนี่ยเธอคิดว่าเขาจะมี Black Friday เพิ่มไหมถามดิฉันนะ
แล้วมีไหมครับ
<laughs> ดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะอยากจะบอกคุณป้าว่าเออ หน้าตาแบบนี้ต้องมาจากเอเชียสิไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าก็มีนะคะเขามีลดแบบ on top เข้าไปอีกนะคะ
ลดไปอีก
ใช่ครับส่วน
ขายดีจริงๆ
ส่วนใหญ่จะมีเพราะว่ามันมันเป็นความเชื่อมันเหมือนกับถ้าเป็นเมืองไทยก็เหมือน year end sale อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็ต้องบอกว่ามันมันมันคือสิ่งที่ที่ทำกันกระหน่ำแล้วต้องเรียนท่านผู้ฟังที่ที่ไม่มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆเหมือนคุณอิสรีคุณวิพัฒน์หรือผมเนี่ยต้องบอกว่าเวลาฝรั่งเขาบอกว่าเซลล์เนี่ยก็คือเอาของที่อยู่ขายปกติประจำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เซลล์คือเวลา sale sale จริงๆไม่ใช่ว่าเวลาเซลล์ถอดของดีออกเอาของมีคุณภาพกลับมาขายเนี่ยอันนี้อันนี้คนคนที่มีกำลังซื้อถึงชอบไปซื้อของเมืองนอกกัน
อืม ค่ะ
ครับเวลาเซลล์คือเซลล์จริงๆเรารู้เลยว่าของราคาแบบนี้เขาบอกเจ็ดสิบคือเจ็ดสิบนะครับแต่เมืองไทยชอบบอกว่าลดสูงสุดเจ็ดสิบเนี่ยมันมีเจ็ดสิบอยู่สักสี่ห้าชิ้นที่เหลือเป็นลดยี่สิบ
อืม
สามสิบหมดแต่ก็ผมว่าก็ประหลาดประหลาดหน่อยนะครับแต่นั้นก็คือคือสิ่งที่เกิดขึ้นตัวเลขตัวเลขล่าสุดนะครับเอ่อ
ค่ะ
Black Friday ที่ออกมาเนี่ยประมาณ สามแสนกว่าสามแสนกว่าล้านเหรียญเออสามสามพันกว่าล้านเหรียญ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็ประมาณเอ่อ
หนึ่งแสน
หนึ่งหมื่นพันล้านเหรียญอ่า
หนึ่งแสนสองหมื่นล้านบาทไทย
ใช่ใช่ประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นล้านเหรียญขออภัยหนึ่งแสนสองหมื่นล้านบาท
สะพัดจริงๆค่ะ
นะครับก็ต้องถือว่าทำลายสถิติเพิ่มขึ้นทุกปีสำหรับสำหรับ Black Friday ค่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆอันนั้นเป็นยอดขายส่วน
ค่ะ
Cyber Monday เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจับตาดูหน่อยว่า Cyber Monday เนี่ยจะได้จะได้สักเท่าไหร่นะแต่ว่าทั่วๆไปสถิติรวมๆกันเนี่ยนะครับระหว่าง Black Friday กับ Cyber Monday เนี่ย Cyber Monday จะมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยอดขายรวมปีที่แล้วนี่น่าจะไม่ถึง สามแสนล้านบาทดี
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วตัวเลขล่าสุดของปีนี้คุณอิสรีคุณพิพัฒน์ครับที่ออกมาในเรื่อง Black Friday นะบอกว่าคนก็มีมูดอยู่กับบ้านเยอะขึ้น
อืม
ถึงแม้จะเป็น Black Friday ซึ่งการลดเนี่ยห้างห้างที่เปิดที่เหมือนห้างบ้านเราทั้งหลายเนี่ยเปิดเขาลดกันที่ห้างแต่ว่าห้างก็เปิดโอกาสให้คนช้อปปิ้งทางโทรศัพท์ได้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนก็ก็ออกจากบ้านน้อยลง
อืม
นะครับในจำนวน สามพันกว่าล้านเหรียญเนี่ยเขาเข้าใจว่าพันกว่าล้านเหรียญเนี่ยช้อปปิ้งผ่านโทรศัพท์
ค่ะ
อืม
อันนั้นก็คือพฤติกรรมคนที่ที่เปลี่ยนไปในสหรัฐ
คือมันเหมือนอย่างแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขาบอกว่าถ้าใครไป
นะครับ
Black Friday ไม่ทันก็มี Cyber Monday เป็นวันเก็บตกให้ไปช้อปปิ้งแต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจจะกลายเป็นว่าไม่ไป Black Friday แล้วกันรอไซเบอร์ดีกว่าอะไร
อืมหรือว่าช็อปช็อปอยู่บ้านก็ได้นะเดี๋ยวนี้นี่คุณแม่บ้านหลายท่านฟังนี่เข้าใจจริงๆอยู่บ้านเราก็เสียเงินได้นะคะ
ง่ายขึ้นนะ
ใช่ครับแต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าตอนหลังอเมริกาเขาก็ตัวเลขเหล่านี้ต้องบอกว่าที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็ถือว่าเด็กๆเมื่อเปรียบเทียบกับจีนที่เดี๋ยวจะเล่าต่อเพราะฉะนั้นตอนหลังอเมริกาเนี่ยเวลาเขากระตุ้นเขากระตุ้นยาวไปจนถึงวันคริสต์มาสเลย
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะครับกระตุ้นยาวไปจนถึงวันคริสต์มาสเลยตอนหลังเนี่ยไอ้วันเฉพาะวันเอ่อ Black Friday หรือ Cyber Monday เนี่ยเขาก็ชักแบบไม่ค่อยอยากจะประกาศแล้วพอประกาศมาตัวเลขมันน้อยเหลือเกินเทียบกับจีนเวลาประกาศออกมาเนี่ยมันโอ้โหมันมากมายมหาศาล
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ตอนหลังก็เวลาประกาศจะประกาศโอ้โหมหามโหฬารเลยแต่เป็นตัวเลขช้อปปิ้งทั้งเดือน
อ่า
ทั้งเดือนตั้งแต่เนี่ย Black Friday ไปจนถึงวันคริสต์มาสหรือวันสามสิบธันวาเลยเวลาประกาศก็อเมริกาก็ไม่อยากเสียหน้าก็จะประกาศออกมาแบบนั้น
ถึงแม้ว่าจีนจะไม่ได้เป็นแบบว่า เน้นไม่ได้มีคริสตศาสนิกชนเยอะมากเท่ากับ
ค่ะ
ครับ
สหรัฐหรือว่าไปเน้นในเรื่องของเทศกาลคริสต์มาสเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็เหมือนกับอย่างบ้านเราคืออาจจะไม่ได้เป็นมีชาวคริสต์สักเท่าไหร่แต่ว่าเราก็กระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสไปกับเขาเหมือนกัน
ก็ผมว่าเท่าที่ผมเดินทางคุณดุษฎีคุณพีพัฒน์คงเห็นเหมือนผมว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่มีมีอารมณ์ดีมีความสุขเทศกาลทุกเทศกาลเราชอบหมด
ได้หมด
เรามีความสุขหมดนะฮะ
ค่ะ
เรามี Feel Good Factor นะที่พร้อมจะช็อปได้ตลอดเวลานะคะ
ใช่
พูดถึงเรื่อง
มีความสุขได้
Black Friday นะคะที่ผ่านมาดิฉันเพิ่งอ่านบทความเมื่อวานนะคะอาจารย์เกษมสรรและคุณบิณฑพัฒน์คะว่าในเบื้องต้นเนี่ยเขามีการเก็บข้อมูลแล้วก็พบว่าคนที่ช็อปผ่านทางออนไลน์ของที่อเมริกาในช่วง Black Friday เนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นลูกค้าชาวจีนนะคะที่ตั้งใจว่าจะช็อปสินค้าแล้วก็จะนำเอากลับไปฝากที่บ้านในช่วงหน้าหนาวนี้ที่ว่าจะกลับไปเยี่ยมที่บ้านนะนะคะ
อืม
เป็นเป็นเป็นจีนอเมริกันเป็นจีนที่ย้ายรกรากมาอยู่อเมริกัน
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ก็ออกมาเที่ยวครับอันนั้นอันนั้น
ช็อปกระจาย
ใช่ครับก็ก็ก็เป็นภาพแต่แล้วของของคนจีนเริ่มต่างกันคุณมียพัฒน์คุณดิศรีครับ
ค่ะ
คนจีนเนี่ยเรื่องที่เล่าต่อไปนี้ทั้งสองท่านอาจจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่เพราะเป็นเรื่องของคนโสด
อ๋อสิบเอ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ ใช่อันนี้ต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดก็คือเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในมันเริ่มต้นตั้งแต่ปีประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ค่ะ
นะครับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยของจีนกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าทุกวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันวาเลนไทน์เนี่ย เขารู้สึกว่าเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจ
อืม
ที่เห็นคนมีคู่เนี่ยมาเฉลิมฉลองกัน นะครับก็ก็ไม่รู้จะทำอะไรเขาก็เลยคิดสนุกสนุกว่าเอาอย่างนี้ต่อไปนี้วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเนี่ยที่เรียกวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเลขหนึ่งสี่ตัว เห็นคน
ค่ะ
โสดโสด
สี่คน
โดดเดี่ยว
ยืนเดียวดายโดดเดี่ยวเดียวดาย
น่าเอ็นดูมากเลย
มันเหงา อ่านะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีวันเขาเรียกว่า
ค่ะ
Single Day วันคนโสดอยู่สี่วัน
ค่ะ
ค่ะ
วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งก็ใช่
อืม
นะครับแต่มันก็ไปมูดปีใหม่นะเพราะมูดคนโสดก็ไม่ค่อยเป็นไรยังพอยังพอไม่ทุกทุกทรมานมากวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดก็มีวันโสดเล็กๆเลขหนึ่งสามตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
เดือนวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดก็มีเลขหนึ่งสามตัวก็หมดแต่ว่าไม่มีวันไหนโสดเอ่อโสดสนิทหรือโสดอย่างโดดเดี่ยวเท่ากับวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดอีกแล้ว
โดดเดี่ยวหนักมาก
ใช่เขาก็คิดสนุกสนุกมานี่เป็นเรื่องนักศึกษาโดยล้วนๆเลยนะครับตอนเริ่มเนี่ยเริ่มประมาณอย่างนั้นเลยไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น
ค่ะ
พอเริ่มเสร็จก็จะมีกิจกรรมสิอ่ะคนโสดทำอะไรคุณดิษรีคุณวิพัฒน์ถึงไม่ออกหรอกมีคู่ไปแล้วแล้วก็จะไปดูหนังไปช้อปปิ้งไปทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองสบายใจอยากทำอะไรทำนะฮะเพราะ
ให้รางวัลตัวเองนิดนึง
เมื่อ อ่าเอาใจตัวเองนิดหนึ่งในเมื่อฉันโสดนะฮะฉันฉันอยากจะทำเนี่ยนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็นำไปสู่การการช้อปปิ้งนะครับช้อปปิ้งก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับเหตุการณ์มันก็ค่อยๆบูมขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ สอง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นายแจ็คหม่า เจ้าของ
นั่นแหละ
ค่ะ
อาลีบาบา ดอท คอม เจ้าของเว็บไซต์ออนไลน์ขายของที่ใหญ่สุดในโลกเนี่ยนะครับก็ปิ๊งไอเดียว่าเอาละถ้าในเมื่อตอนนี้คนจีนเริ่มที่จะช้อปปิ้งกันในวันคนโสดมากขึ้นเนี่ยฉันลดราคาสะบั้นหันแหลกเลยแล้วกัน
อืม
อ่า
ของทุกอย่างบนอาลีบาบาเนี่ยลดราคาหมด
อืม
ค่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องนี้เลยนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวขอเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ
ค่ะ พักสักครู่ค่ะพบกันช่วงหน้าค่ะ
มาถึงเบรกสุดท้ายของ Good Morning ASEAN วันนี้แล้วนะคะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของวันคนโสด สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ก็เป็นวันที่เป็นการเน้นช้อปปิ้งนะเพราะว่าเขาก็บอกว่ากระตุ้นการการการซื้อของของคนโสดบ้างก็เอามาเป็นการให้ของขวัญตัวเองซื้อให้ตัวเอง
อืม ค่ะ
บ้างก็ซื้อไปให้กับคนที่ชอบบ้างก็มีนะคะคือวาเลนไทน์เราให้แฟนใช่ไหมคะหรือว่าให้กับคนที่แบบชอบซึ่งอาจจะมีโอกาสมากกว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่วันคนโสดก็อาจจะเป็นวันเปิดใจเหมือนกันก็มีนะคะทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงนายแจ็คหม่านะคะผู้บริหารอาลีบาบาซึ่งทำให้วันนี้เป็นวันที่บูมมากๆ
อืม อืม
ใช่ครับก็เขาก็เริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อย่างที่บอกนะครับแต่ก่อนจะไปเริ่มเนี่ยผมมี feedback แล้วน่าดีใจแทน ผู้จัด หนึ่งร้อยจุดห้า ทุกท่านนะคุณแหม่มทัศนีจะได้ฟังอยู่ที่ลอสแอนเจลิส
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูแฟนเพจผมไปด้วยเราเรื่องช้อปปิ้งเนี่ยคุณแหม่มก็ให้ให้ข้อมูลบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เริ่มช็อปออนไลน์กันตั้งแต่เช้าวัน Thanksgiving แล้วคือวันพฤหัสแล้วนะอันนี้ก็เป็นความจริงครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าแต่เดิมเนี่ยมันเหมือนทุกคนรอวันนี้แล้วก็เริ่มช้อปปิ้งเริ่มลดราคากันใช่ไหมครับวันพฤหัส
ค่ะ อืม
ร้านร้านวันศุกร์เริ่มลดราคากัน แต่ว่าทีนี้บางห้างเอ้ยฉันลดราคาฉันห้างเล็กฉันสู้ไม่ได้ฉันก็เริ่มลดเร็วขึ้น
อืม
ในห้างออนไลน์ทั้งหลายแทนที่จะรอ
ค่ะ
Cyber Monday อุ้ยทำไมฉันต้องรอ
ตัดหน้าก่อน
ฉันลดจากวันเสาร์
อ่า
ทุกคนก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็คือ
ทำเป็นเป็นเทศกาลไปเลย
ใช่
อืม
นะครับแต่นี้นายนายแจ็คหม่าเขาเริ่ม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เขาก็เริ่มลดราคาของบนอาลีบาบาเนี่ยเขาก็ลดลดลดแล้วก็บอกว่ายอดขายโตขึ้นทุกปีปีล่าสุดเนี่ยท่านผู้ฟังครับปีล่าสุดวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับยอดขายช่วงยี่สิบสี่ชั่วโมง คือเขาลดยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาบอกว่าอย่างนี้พอเที่ยงคืนวันที่สิบปั๊บ เริ่มเลย เที่ยงคืนหนึ่งนาทีของคืนวันที่สิบก็คือวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเขาเริ่มช็อปแล้วเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
คนก็วิธีการคือคนก็จะไปขี่รอแบบให้จอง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 ไว้ก่อนนะครับห้านาทีแรก เที่ยงคืนห้านาทีคืนวันที่สิบเนี่ยท่านผู้ฟังครับยอดขายเนี่ยแตะไป หนึ่งพัน ล้านเหรียญ
โอ้โหคือกดเลือกเอาไว้ให้เสร็จเลยนะคะพอเข้าวันปุ๊บ
อืม
submit ตึ๊บ ช็อปทันที
ใช่ครับ ปืดเข้าไปเลยนะครับแล้วยอดรวมทั้งหมดวันนี้ต้องบอกว่ายอดขายสูงทำลายสถิติอีกแล้วนะฮะตอนนี้ยอดขายล่าสุดที่เปิดเผยมาเนี่ย หกแสนสามหมื่น ล้านบาท
อื
โอ้โห
ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ม เอาจริงๆขนาดเราถึงไม่โสดเราก็ยังไปใช้สิทธิ์เหมือนกันแล้วก็เอ๊ะวันที่สิบเอ็ดจ้าเออไปเลือก
เราก็รอ เราก็อยากจะเนียน
ใช่ครับ
อยู่เหมือนกันนะคะ
ผมผมคิดว่าจะมีคนอย่างคุณอิสรีคุณวิรพัฒน์เยอะที่ที่ที่ไม่โสดแล้วแล้วก็มีความสุขความรักแต่ว่าขอเนียนช็อปไปด้วยเพราะว่า
ๆ
ก็ก็เหมือนก็จริงๆเขาไม่ได้ซีเรียสว่าต้องโสดใช่ไหมครับแต่เป็นกิจกรรมที่มันถือว่าเป็น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เป็นความเก๋ไก๋ขึ้นมาแล้วก็ต้องบอกว่าอาลีบาบาเนี่ยเขาถ่ายทอดทีวีเลยนะครับจอตัวเลขจะขึ้นเลยอ่ะถ้าครับไหน
อืม
อืม
ได้ดูรายการที่ผมทำอยู่ทางช่องสามเนี่ยนะครับหรือว่าไปดูทีวีทีไอไอซีซีทีวีเนี่ยนะครับเอ่อจะเห็นเลยว่าตัวเลขมันวิ่งแบบวิ่งเหมือนจรวดเลยอ่ะวิ่งเยอะยิ่งยิ่งตัวเลขเป็นหยวนมันยิ่งเยอะนึกออกใช่ไหมครับวิ่งตลอดเวลาก็ถือว่าทำลายสถิติถึงแม้ว่าโลกโลกตะวันตกหลายคนบอกว่าตัวเลขจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับทีนี้มาดูกันว่าของขายที่ขายอยู่ในไออาลีบาบาวันนั้นเนี่ยจะไม่ไม่ใช่เฉพาะอาลีบาบานะครับ
อืม
เว็บอื่นๆของจีนทุกเว็บที่มีมากมายก็ต่างกันลดแต่ว่ายอดที่ผมพูดเนี่ยทุกฝั่งครับเป็นยอดเฉพาะของอาลีบาบาเท่านั้นนะครับถามว่าขายแต่ของจีนหรือเปล่าบอกว่าเปล่านะเพราะตั้งแต่พอปี
ค่ะ
สองพันห้าสิบสอง เป็นต้นมาที่นายแจ็คหม่าเขาทำแล้วมันฮิตเนี่ยห้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นของฝรั่งเศสอิตาลีเยอรมันอเมริกาเนี่ยเอาของไปฝากขายเขาด้วยเพราะฉะนั้นคนจีนที่อยู่ในเมืองจีน
ค่ะ อืม
คนจีนที่อยู่อยู่ในเมืองจีนเนี่ยนะครับก็สามารถช็อปของต่างประเทศที่อยู่ไม่ว่าของดีๆของฝรั่งเศสของอเมริกาอิตาลีเยอรมันเนี่ย
อืม
ผ่าน WebSite อาลีบาบาเนี่ยด้วยมันยอดมาถึงบูมมาก ยอดมาถึงบูมมากอันนี้คือปรากฏการณ์ใหม่ ที่เกิดขึ้นที่น่าสนใจก็คือว่ามันมีสถิติคุณอิสรีครับ
ค่ะ
ของจีนเนี่ยนะครับของจีนเขาบอกว่ายอดนักช็อป หมายถึง ออนไลน์ที่เป็นแบบ high-end อ่ะ
ค่ะ
เป็นมหาเศรษฐีที่ซื้อของ high-end เนี่ยนะครับ
อืม
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนักช็อป high-end คือระดับมหาเศรษฐีที่ช็อปออนไลน์เนี่ยจะมีประมาณหกสิบล้านคน
อืม
ค่ะอืม
ดูตัวเลขเห็นไหมครับน่าตกใจมากนะโอ้โหมันมหาศาลทีนี้ก็ก็ก็อันนี้ก็แสดงเห็นว่าเลือกโลกออนไลน์เรื่องการช้อปปิ้งเนี่ยคนจีนไม่ไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็ตัวเลขถ้าสักสองปีที่แล้วมีตัวเลขมาพวกทำร้านค้าดิวตี้ฟรีของโลกเขามาเปิดเผยตัวเลขเขาบอกว่านักช็อปชาวจีนก็แซงนักช็อปแต่เดิมเป็นนักช็อปรัสเซียนะครับที่ยอดซื้อในสนามบินเนี่ยเยอะที่สุดในโลกตอนหลัง
ค่ะ
จีนแซงแบบว่ากระจุยกระจายขายไปเลย
อืม
นะครับเหตุผลอะไร ที่ทำไมคนจีนถึงซื้อเยอะขนาดนั้นเพราะเราก็รู้ว่าเศรษฐกิจที่ใหญ่สุดในโลกเนี่ยอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมครับขนาดเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยต้องบอกว่าประมาณหกร้อยห้าสิบล้านล้านบาทขนาด จี ดี พี ส่วนจีนเนี่ยแค่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้าประมาณสี่ร้อยล้านล้านบาทตัวเลขกลมๆเนี่ยเล็กกว่าสหรัฐตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าด้วยซ้ำไปนะฮะเอ่อมันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นประเด็นก็คืออย่างนี้ครับระหว่างหกร้อยห้าสิบล้านล้านบาทที่เป็นขนาด จี ดี พี สหรัฐเมื่อเปรียบเทียบกับสี่ร้อยล้านล้านบาทของ จี ดี พี จีนเนี่ยเทียบกันตัวเลขแบบนี้ไม่ได้ นะครับมันเหมือนกับเราเทียบแบบนี้คุณอิสรีคุณอิสรีมีเงินเดือนแสนหนึ่งอยู่ที่เมืองไทยนะครับ
ค่ะ
ผมมีเงินเดือนแสนเป็นเหมือนเป็นบาทเหมือนกันแล้วนะครับอยู่ที่สหรัฐ
อ่าก็ถือว่าน้อยละ
เรารวยไม่เท่ากัน
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแสนบาทในสหรัฐกับแสนบาทในจีนแสนบาทในไทยเนี่ยซื้อของได้ไม่เท่ากัน
ค่าครองชีพมันต่างกัน
ใช่
ค่ะ
นะครับเขาเขาก็เลยเขาเขาก็เลยไม่เอาตัวเลข จี ดี พี ที่เป็นตัวไอ้ nominal เนี่ยตัวเลขด้วนๆเนี่ยนะฮะไปเทียบกันระหว่างประเทศเขาเอาตัวนี้ครับไปแปลงเป็นความสามารถในการซื้อจริงๆอ่าโดยที่สหรัฐเนี่ยเป็นเกณฑ์วุฒิสหรัฐมี
อืม
จี ดี พี อยู่หกร้อยห้าสิบล้านล้านบาทก็ความสามารถในการซื้อของสหรัฐคนสหรัฐก็คือหกร้อยห้าสิบล้านล้านบาท แต่คนจีนเนี่ยพอไปแปลงว่าเอาละแสนบาทอยู่ในจีนซื้ออะไรได้บ้างค่าเช่าก็ถูกกว่าโน่นก็ถูกกว่าอาหารในจีนก็ถูกกว่าเนี่ยนะครับตัวเลขจีนที่จากสามร้อย สี่ร้อยล้านล้านบาทที่เป็นตัวเลขเฉยๆของ จี ดี พี เนี่ยนะครับพอแปลงเป็นกำลังซื้อเนี่ยมันกลายเป็นเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดล้านล้านบาท
แฟน
อำนาจซื้อที่แท้จริงใช่ครับอำนาจซื้อที่แท้จริงของคนจีนเมื่อเปรียบเทียบเป็นกำลังซื้อแล้วเนี่ยปรากฏว่าสูงที่สุดในโลก
ค่ะ
แซงสหรัฐสหรัฐเป็นแค่หกร้อยห้าสิบและที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นคุณดิษรีคุณมีพัฒน์ครับตัวเลขเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดล้านล้านบาทซึ่งเป็นกำลังซื้อของคนจีนประเทศเดียวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แซงสหภาพยุโรปทั้งสหภาพ
อื
อืม
ม
สหภาพยุโรปทั้งสหภาพเนี่ยเจ็ดร้อยล้านล้านบาท
ค่ะ
อ่าเจ็ดร้อยล้านล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงถึงต้องไม่แปลกใจแล้วนะครับว่าทำไมเนี่ยเวลาคนจีนจัดอะไรทำไมถึงค่าซื้อซื้อได้มากมายเพราะว่ากำลังซื้อแท้จริงเขาสูงขนาดนั้นเมืองไทยเราก็เหมือนกันนะครับเวลาวัด
อืม
จี ดี พี ที่เป็นตัวเลขหรือ nominal เฉยๆเนี่ยก็ประมาณสิบสี่ล้านล้านบาทตัวเลขกลมๆนะฮะแต่ว่าเวลาวัดเป็นกำลังซื้อเนื่องจากข้าวของไทยเราก็ถูกกว่าอเมริกาเยอะแยะเนี่ยนะครับค่าครองชีพก็ถูกกว่าเนี่ยกำลังซื้อคนไทยคือสี่สิบล้านล้านบาท
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยจะชี้เห็นว่าหนึ่งวันนี้ ในเมื่อสหรัฐเขาไม่เอา ที พี พี เนี่ย ก็ปล่อยเข้าไปเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำไปเพราะเรามีอาเซียนบวกหกมีอาเซียนซึ่งมีจีนอยู่ตรงนี้และกำลังซื้อมากมายขนาดนี้เงินสำรองระหว่างประเทศเยอะเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องดีกับไทยอีกประเทศที่อยากให้จับตาดูก็คืออินเดีย นะครับอินเดียเนี่ยถึงแม้ว่าเวลาดูไอ้
ค่ะ
จี ดี พี ที่เป็น nominal เนี่ยครับจะอยู่ที่เจ็ดคือ สองจุดสอง ล้านล้านบาท นะครับก็คือประมาณเจ็ดสิบ ล้านล้านบาทเท่านั้นเองเนี่ยนะครับ สองจุดสอง ล้านล้านเหรียญนะครับแต่พอแปลงเป็นกำลังซื้อท่านผู้ฟังครับกำลังซื้อคนจีนเนี่ยสามร้อยล้านล้านบาท
อืม
กระเด้งขึ้นมาเป็นที่สามเลยอ่ะ เอ่อกระเด้งขึ้นมาเป็นที่สามของโลกเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่กำลังซื้อในจีนในอินเดียในเอเชียของเราในอาเซียนของเราเนี่ยยังสูงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าใครเขาจะมาฮือฮากลัวเรื่อง ที พี พี เอาไม่เอาอะไรเนี่ยผมมองในแง่คนที่ตามเรื่องอาเซียนมาตลอดเนี่ยผมกลับชอบใจ นะครับที่เราเรื่องช้อปปิ้งเนี่ยจะลิงก์มาเรื่องนี้ว่าผมกลับชอบใจเพราะว่าเรากำลังอยู่ในความผูกพันระหว่างอาเซียนบวกหกซึ่งในอาเซียนเราก็มีจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียนิวซีแลนด์อินเดียเนี่ยกำลังซื้อดีทุกประเทศเพราะนั้นเป็นโอกาสของของเราที่ต้องบริหารเศรษฐกิจให้ดีเท่านั้นเองครับ
อืม ค่ะก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วทิศทางของแต่ละประเทศนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่ร่วมใน ที พี พี แล้วก็อาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้นะคะทิศทางต่อไป step ต่อไปจะดีขึ้นไปในทางไหนหรือว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะอาจารย์คะมีสาวๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวๆสายช็อปนะคะส่งมาบอกว่าขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่ทำให้เข้าใจเรื่อง Black Friday มากขึ้นนะคะต่อไปนี้จะช็อปได้อย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้น
คือที่พูดเนี่ยอยากจะให้คนไทยลองประยุกต์ไอเดียนี้มาใช้ขายของบ้างไม่ได้ยุให้คนไทยไปซื้อของผ่านเว็บไซต์เมืองนอกนะครับ
<laughs> ค่ะตอนนี้ก็เข้ามาในประเทศไทยนะก็สามารถช็อปได้แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาจัด
ค่ะ
Black Friday เนี่ยจะเป็นเหมือนกับแบรนด์หรือว่าผู้ประกอบการของสหรัฐนะคะที่มาที่มาขยายสาขาในไทยก็จะมี Black Friday กับเขาอะนะคะ
อืมอย่างของบ้านเรานี่ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเซลล์เป็นช่วงๆไป midnight sale นู่นนี่นั่นแต่ว่าจะไม่ได้แบบไม่ค่อยได้ยินว่าเป็นระดับประเทศที่ว่าวันนี้ล่ะจะเป็นวันท็อปอะไรประมาณนั้น
อืม วันช็อปแห่งชาติ ค่ะ
อาจจะเป็นว่าเศรษฐกิจเราซึมมาหลายปีเพราะฉะนั้นบรรดาห้างทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะแบบว่าพยายามจะเซลล์ตลอดเวลามันก็เลยไม่มีไม่เหมือน
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนถูกไหมครับแต่ก่อนเนี่ยในสมัยโอ้โหหลายสิบปีมาแล้วเนี่ยยังมีว่าพอเป็น
อืม
mid year sale หรือ year end sale มันเซลล์จริงๆแต่เดี๋ยวนี้เซลล์ทั้งปีอะเสื้อผ้าบางยี่ห้อก็ตัดขึ้นมาเพื่อเซลล์โดยเฉพาะไม่มีห้างไม่มีขายราคาเต็มไปเมื่อไหร่ก็มีเซลล์ตลอดเวลาเราก็เห็นกันคือทำให้คลายความศักดิ์สิทธิ์ไปบ้างสำหรับนัก
ค่ะ อืม
ค่ะ
ช็อปนะครับ
คลายความศักดิ์สิทธิ์ไปบ้าง <laughs> ประทับใจการใช้คำขอบคุณมากๆเลยนะคะอาจารย์ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะทั้งเรื่อง Cyber Monday Black Friday รวมไปถึงพฤติกรรมการช็อปของคนจีนนะคะที่โอกำลังซื้อเขานี่เยอะจริงๆทั่วโลกเลยนะคะ
ด้วยความยินดีครับพบกันใหม่วันจันทร์หน้าครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ